ลูกสาวทั้งสองก็จะให้พวกลูกๆอยู่เนาะ
เขาจะเอาลูกเราหรือเปล่า
เขาบอกเอาก็ข่มขืนเอาให้ได้
กลัวลูกขายบ่ได้เนาะแต่ละคน
ใช่
ใส่ผ่านแถมอาหารให้เขาพร้อม เอาป้าเอาลูกไปแน่แถมเขา
เอาลูก
แถมเขาอีกสอบหนึ่ง
ใช่ ยังบอกเลยว่า ลูกสาวกับลูกสาวสองคนนี่ผู้ใดจะเอานี่คอยแซมข้าวให้หนึ่งกระสอบเด้อ
โอ้ เราราคาถูกมากเลย
ฝรั่งเขาไม่กินข้าวนะฝรั่งเขากินขนมปังกับมันฝรั่ง
โอ้ยไม่เป็นไรปลูกมันเป็นไร่
สบายเลยใช่ไหมยกให้ทั้งสวน
ใช่ไม่ยน้อยเห็นบอกมันหนูไปถอนยาวเองเด้อ
ไม่ไหวแล้วบ้านแกต้นตำแยเพียบเลย
เออไม่เป็นไรนั่นแหละคันดีมันดีมันได้
เขาจะเลี้ยวลงตรงนี้ไงลูกทางขวามือมันจะเป็นในที่สถานพัก <coughs> ตากอากาศสถานว่ายน้ำเขาน่ะ
เล่นน้ำ
ใช่เหรอ
เออ
อืม
อาทิตย์หนึ่งจะมีดนตรี3 วันลูกทางนี้ตอนกลางคืนเขาเปิดถึง4 ทุ่ม มีดนตรีสด
อันนี้พี่เคยมา กับลูกชายมาตกปลาตอนนั้นนานแล้ว
เออน้ำไม่น้ำเห็นปะ
สองฝั่งมันเป็นแม่น้ำเดียวกันลูกมันเป็นแม่น้ำเดียวกันแต่มันแบ่งตรงเป็นสองฝั่งเฉย
มาตกปลากับ
ๆตรงเลยเข้าไปน่ะพินฝั่งเธอนั่งอ่ะมันจะมีบ้านของไอ้ปูมีธงไทยอยู่ติมถนน
เออโนโล มาตกปลากับพม่า
เออ รู้ทุกอย่าง
เออเฮ้ยลูกกัดมันเองนะเว้ยวันนี้หนูรู้ทุกอย่าง
เออ ก็รู้ทุกอย่างเถอะก็มากินกับพม่าก่อนแล้วเนาะค่อยกินแขกกินพม่าก่อนค่อยกินแขก แขกสุดท้าย
ค่ะ เห็นหน้าเงียบๆนางฟาดเรียบนะจ๊ะ
เราเข้าไปตรงไหนกันแน่เนี่ย
อ้าวเดี๋ยวขับไปเดี๋ยวแม่จะบอกให้มันมีที่จอดรถหรอก
มันไปข้างหน้ามีสะพานไงที่จอดอ่ะใช่ไหม
ตรงนั้นน่ะจะมีที่จอดเขาให้จอดได้
จอดได้ตรงริมทางเลยตรงข้ามสะพานไปก็ใช่ละ
ริมทาง จะตกเบ็ดหรือตก
ตรงนี้ไอเนี่ยได้ตรงนี้เขาขายกับมีกาแฟมีไอศครีม
ตรงนี้ได้
เขาเปิดเฉพาะช่วงหน้าร้อน
อะไรตอนนี้ไม่ร้อนเหรอ
อันนี้ก็ หน้าร้อนแล้วดิ
แล้วตอนนี้แหละแต่ว่าถ้าหน้าหนาวเขาก็ไม่ได้เปิดแล้วเขาเปิดแต่ช่วง summer หน่อยเดียวเอง
ก็ตอนนี้มันร้อนแล้วจะเอาร้อนไหนอีก
โอ้ยเดี๋ยวจะได้คือคนลงรถอยู่จังน้อยพันในดนหรอก
แม่น้ำ
นี่ไงบ้านในปูนี่ไงมีธง
เหมือนทะเล
เออ
ไทยไงคนโคราช
ใช่
คนโคราชอยู่
เขาอยู่ที่นี่เลยเหรอ
เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ทั้งปีลูก
นี่ทั้งปีเลยลูก
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้พักเฉพาะหน้าร้อนแล้วลูกเดี๋ยวนี้เขาอยู่บ้านอย่างนี้ทั้งปีกันแล้ว
น้อง น้องชายตัวเองอะมาขอน้ำเขากิน
นั่นน่ะบ้านเขาอยู่ตามเกาะพวกอยู่ตามเกาะบางคนเขาก็อยู่ทั้งปีนะแล้วเขามีเรือแล้วเขาจะมาทำงานก็ขับเรือมา
หน้าหิมะเหรอโอ้
เขาก็เล่นหิมะเนาะก็เล่นน้ำแข็งเนาะลูก
ไม่ได้อยู่ใกล้น้ำ
ตรงนี้เนี่ยคนตกน้ำตาย
เนี่ยแหละที่ว่า
ที่ออกหนังสือพิมพ์ตรงสะพานเนี่ย
ตรงไหนป้า
ทุกปีจะมีปีละสองหรือสามคน
มาตกปลาแล้วก็หน้ามืดวูบไปเลย
เอ้าทำไมเป็นแบบนั้น
แล้วก็ไอ้สโนว์กล
คนนี้เขายังจอดรถได้เลยจอดรถได้นี่
ได้ได้ลูก
พักชมวิวอ่ะ
ก็ไปอีกเดี๋ยวมัน้จะมีนั่นไงลูกข้ามไปเดี๋ยวมันจะมีอีกเนี่ยจุดพักชมวิวตรงที่โบรน่ะ
ได ขยับ ตรงที่มันเป็นไอ้นั่นไง
ไปอีกเดี๋ยวมีด้าน
จากโค้งเนี่ยแหละ
ด้านเราเนี่ยแหละเออเลยโค้งนี้ไปเลยโค้งนี้ไป
เนี่ย เลยโค้งเนี่ย เนี่ย
ไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวเลยไปอีกหน่อยนึง
เนี่ยเลยโค้งไปสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นสถานที่กว้าง ให้จอดรถได้
ตรงเนี้ยที่ว่าป้าบอกว่าเขามาไอ้นั่นนะเขามาตกป่านะตกป่าแต่ไม่รู้ว่าเป็นอย่างหน้ามืดลงไปเลย
นี่เขาเล่นไอ้สเนอร์
อันนั้นมันก็ต้องเป็นทุกปีเลยดิ
ตู้ ไม่ใช่หน่อย
มันก็เหมือนตัวตายตัวแทนนะลูกเดอะโกส
เขาเรียกอะไรนะ ที่หน้าน้ำแข็ง
หน้าหิมหน้าหิมเนอร์ <coughs> หน้าหิมะ
เขาเล่นไอ้สเนอร์
เอ้ยจะมันอะไรมา
ที่มันเป็นเหมือนรถน่ะ
ฉันจะรู้ไหม
เอาขวัญ
ฮะ
สเนอร์
สกูตเตอร์
เออ
เออ
เออ โอ้ย
แม่ก็บอกเสนอเสนอ
ก็มาถามว่าหน้าหิมะก็บอกหน้าเสนอสกูตเตอร์น้ำแข็ง
นั่นแหละ
มอไซค์ขี่บนน้ำแข็งอะน่ะ
คนเขาก็จะตายทุกปี
อันนี้มันไม่ใช่คนหน้าหิมะเลยอันหน้าร้อนนี่แหละเขาตกปลาแล้วหน้ามืดตกลงเลย ตายเลย
อืม
เนี่ยตรงสะพานที่เราว่านี่แหละ สะพานตรงนี้มันยกขึ้นได้นะเวลาเรือผ่าน เนี่ยมันจะมีเห็นไหมเดี๋ยวคอยดูนะนี่จอดรถได้เนี่ยพี่เนี่ยตัว
นั่นน่ะเราจอดตรงไหนก็ได้
เนี่ย
พีทำไมไม่จอด
เออ
เอาแล้วทำไมไม่บอก
เอาไปอีกก็ได้
ไปอีก
ไปเลย
เออ โอ้ยงั้นตะเลิดลงไปนู่นเลย
อันนั้นเดี๋ยวขับรถไปตลอดเลยนะ
เออ
ไม่ทีนี้ข้ามไปอีกทีนี้จอดขวามือ
อ่ะเดี๋ยวแม่จะบอก
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องบอกแล้วมันถึงนั่นตัวพีนั่นตรงไฟตรงข้ามสะพานไปนั่นใช่เลย
ตรง
ข้ามสะพานไปเลยข้ามไปเลย
ทางนู้นอ่ะเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเห็นตัวพีไหมนั่น
น่ะ ตัวพีอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
เออ
จอดข้างล่างนี่ก็ได้แต่ไปจอดบนตัวพีเลย
เออ เนี่ย
แล้วจะรู้
ง่ายกว่า
สะพานเนี่ยแหละยกได้
ได้ไงเขาจะยกตอนไหนอ่ะ
โอ้ยเขาไม่ได้ยกแล้ว
เอาเขาก็จะ ไม่เวลาเรือมันมาเขาจะยกเขาก็จะติ้งนองติ้งนองแล้วเปิดไฟขึ้น
อุ้ย น่าเสียวอ่ะ เออ
นี่ไงเขายังมานั่งกินกาแฟกันนี่นี่ไงจอดแล้ว มือสีเรามันกว้างนะลูกอย่าไปเอาสีน้ำเงินมาของเราสีเขียว
จอดได้เลย
ได้
จอด
จอดได้
ก็จอด